สร้างบ้านน็อคดาวน์ด้วยหลังคาเมทัลชีทและไฟเบอร์ซีเมนต์แบบนี้ร้อนแน่นอนแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B นะครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับและเพื่อนๆก็อยู่ในคลิปวิดีโอซีรีส์ยาวๆของการสร้างบ้านน็อคดาวน์ของผมอีกแล้วถ้าดูต่อเนื่องมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับเพื่อนๆจะทราบดีนะครับว่าบ้านผมเนี่ยมุงด้วยหลังคาเมทัลชีทครับและตัวโครงผนังทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ส่วนผนังด้านในบ้านของผมเนี่ยเลือกใช้แผ่นยิปซัมครับเรื่องที่คนถามผมบ่อยมากที่สุดเลยมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องความแข็งแรงทนทานของตัวโครงสร้างแบบนี้อายุการใช้งานและปัญหาความร้อนครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆครับบ้านที่ผมสร้างเนี่ยนอกจากโครงเหล็กสำเร็จรูปแล้วนะครับตัวผนังที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ใช้ wall panel หรือใช้ผนังแซนด์วิชหรือผนัง isowall ที่คนอื่นทำกันนะครับเราใช้ระบบผนังเบาครับซึ่งราคามันถูกกว่าเยอะมากที่คำนวณคือราคาถูกกว่าประมาณ 3-4 เท่าเลยนะอันนี้คือรวมราคาฉนวนที่ใส่เข้าไปข้างในแล้วนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายคนสงสัยก็คือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แบบนี้ถ้าเราซื้อมานะครับอันนี้เป็นแผ่นขั้นต่ำสุดที่เราใช้ทำผนังได้นั่นก็คือแผ่นขนาด 6 มิลเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเห็นไหมเอามือหักแค่นี้มันก็หักหลายคนนะครับก็น่าจะกังวลว่าโอ้โหแผ่นมันแตกง่ายแบบนี้แล้วเอาไปทำบ้านเนี่ยบ้านมันจะแข็งแรงหรือเปล่าโดยการติดตั้งแผ่นนะครับเราก็จะติดตั้งกับโครงคร่าวระบบผนังเบาแบบนี้นะครับซึ่งโครงคร่าวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโครงเหล็กที่แข็งแรงอะไรมากมายนะครับแต่วัสดุทั้งสองอย่างเป็นวัสดุมาตรฐานในการต่อเติมบ้านหรือห้องเลยนะซึ่งพอเรามาแยกเฉพาะตัววัสดุมันจะดูไม่แข็งแรงนะแต่พอวัสดุครับมันไปอยู่รวมกันแล้วทำการเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะบอกว่ามันแข็งแรงเพียงพอกับการใช้อยู่อาศัยครับแต่ไม่ได้หมายความว่าแข็งแรงแล้วแบบรถชนเข้าบ้านรถจะไม่ทะลุหรือว่าคนกระโดดถีบแรงๆแล้วมันไม่พังนะวัสดุผนังเบาทนแรงกระแทกแรงๆไม่ได้ครับแต่ถ้าเราพูดถึงการกันฝนกันแดดกันพายุลูกเห็บไม่มีปัญหาครับเพราะอย่างพื้นที่ที่ผมอยู่บ้านที่ผมสร้างเป็นบ้านน็อคดาวน์เคยเจอลูกเห็บมาแล้วในขณะที่บ้านปูนบางหลังที่สร้างกระจกหลุดกระจกแตกออกมาจากวงกบเลยนะแต่บ้านน็อคดาวน์เนี่ยก็ยังอยู่แข็งแรงดีครับไม่ได้บอกว่าบ้านน็อคดาวน์แข็งแรงกว่าบ้านปูนนะแต่แค่อยากจะให้รู้ว่าถึงเราจะบอกว่าบ้านน็อคดาวน์มันน้ำหนักเบารถเครนยกได้ใช้วัสดุเบาในการก่อสร้างแต่ไม่ได้หมายความว่าลมพายุมันจะพัดบ้านปลิวได้เห็นอย่างเงี้ยสร้างเสร็จน้ำหนักรวมของบ้านน่ะไม่น้อยกว่า10 ตันนะถ้าลมพัดลบ10 ล้อที่ขนหินเต็มๆล้มได้เนี่ยถึงจะพัดบ้านน็อคดาวน์ปลิวได้ครับนั่นเป็นคำตอบว่าบ้านหลังนี้แข็งแรงเพียงพอกับการอยู่อาศัยหรือเปล่า ต่อมามาดูเรื่องปัญหาความร้อนบ้าง แน่นอนนะครับว่าหลังคาเมทัลชีทแล้วก็ระบบผนังเบาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ป้องกันอะไรนะ บ้านจะต้องแบบร้อนระอุแน่นอน อย่างข้างบนนะครับเราจะต้องเว้นช่องไว้ติดฝ้าด้วยนะครับ ซึ่งเราจะต้องปล่อยให้ลมผ่านใต้หลังคานะครับ เป็นการระบายอากาศใต้หลังคา ตรงนี้เราจะสามารถระบายความร้อนออกจากใต้หลังคาเมทัลชีทได้ระดับหนึ่ง เรื่องของการป้องกันความร้อนและวิธีการระบายความร้อนใต้หลังคาเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งเต็มๆตอนที่ทำฝ้านะครับ
ถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำโครงคร่าวโดยเว้นระยะโครงไว้ 60 เซนและทำการติดผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ไปเฉพาะภายนอก ผนังที่เป็นส่วนในบ้านเนี่ยผมจะใช้แผ่นยิปซัมครับแต่ก่อนที่จะใส่ยิปซัมเนี่ยเราต้องจัดการใส่ฉนวนเข้าไปในโครงผนังก่อนสำหรับฉนวนที่ใส่ในผนังเนี่ยผมใช้ของ ROCKWOOL ครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Safe and Silent ฉนวนตัวนี้จะมีหน้ากว้างขนาด 60 เซนคูณเมตร 20 ครับซึ่งจะใส่เข้ากับโครงผนังเบาได้พอดีถึงจะชื่อว่า ROCKWOOL แต่ฉนวนตัวนี้ไม่ใช่แร่ใยหินนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งฉนวนตัวนี้จะผลิตจากหินบาซอลต์หรือว่าหินภูเขาไฟที่เอามาปั่นจนกลายเป็นเส้นใยครับและนอกจากฉนวนตัวนี้จะกันความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็ยังเป็นฉนวนกันเสียงในตัวด้วยส่วนโครงที่มีขนาดไม่พอดีนะครับเราก็สามารถตัดฉนวนแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับอายุของตัวฉนวนเนี่ยสามารถอยู่ในตัวโครงสร้างได้ตราบที่เราไม่รื้อโครงสร้างออกมาครับถ้าพูดง่ายๆก็คืออายุเท่าตัวบ้านเรานั่นแหละหรือบ้านเมื่อไหร่ก็ต้องเปลี่ยนฉนวนครับหลังจากติดตั้งฉนวนเสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาแผ่นยิปซัมเนี่ยมาติดกับตัวโครงได้เลยวันนี้ผมก็จะสบายหน่อยนะครับเพราะวันนี้แฟนน้องสาวของผมเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยแผ่นยิปซัมสามารถตัดแต่งแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับเพราะเราสามารถใช้คัตเตอร์ในการตัดแต่งได้เลยเพื่อนๆจะตัดกับพื้นก็ได้นะครับแต่อย่างบริเวณประตูที่เราต้องการความเที่ยงตรงเนี่ยผมจะยกแผ่นขึ้นมาติดก่อนแล้วก็ตัดกลางอากาศแบบนี้ครับโดยการตัดแผ่นให้เราเริ่มตัดจากด้านหลังที่เป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับแค่กรีดเฉยๆยังไม่ต้องตัดให้ขาดทะลุก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้พับแผ่นเข้าไปยิปซัมด้านในก็จะแตกเป็นเส้นตรงครับ
วิธีกรีดนะครับให้เราเข้ามากรีดกระดาษจากด้านในครับจะเห็นเป็นเส้นพับตรงๆแบบนี้เลย
ซึ่งแบบนี้จะทำให้เรากรีดง่ายแล้วก็เส้นด้านในตรงครับสำหรับแผ่นยิปซัมติดตั้งง่ายครับน้ำหนักไม่มากเราสามารถยกได้ด้วยตัวคนเดียวการติดตั้งแผ่นยิปซัมเหมาะกับพื้นที่แห้งเท่านั้นนะครับไม่ควรจะโดนน้ำหรือพื้นที่ที่โดนแดดตรงๆอย่างภายนอกบ้านนะครับคือแผ่นยิปซัมเนี่ยมันผลิตมาจากผงยิปซัมอัดแล้วก็ประกบด้วยกระดาษนะครับแล้วถ้าถามว่าทนปลวกไหมคือปลวกเนี่ยไม่กินยิปซัมครับแต่ปลวกเนี่ยสามารถกินกระดาษที่อยู่หน้ายิปซัมได้ส่วนฉนวน rockwool ที่อยู่ข้างในไม่ต้องกลัวปลวกนะครับเพราะปลวกเนี่ยไม่กินหินครับสิ่งที่เราต้องระวังมากๆสำหรับการใช้แผ่นยิปซัมก็คือพื้นที่ชื้นครับเพราะแผ่นยิปซัมเนี่ยก็สามารถขึ้นราได้ก็เลือกวัสดุให้เหมาะกับพื้นที่ในการใช้งานนะครับสำหรับสกรูในการยิงแผ่นยิปซัมผมก็จะใช้เกลียวปล่อยดำแบบธรรมดาครับ
เวลาที่เราใช้งานนะครับตัวไขควงไฟฟ้านะครับหรือว่าสว่านไฟฟ้าในการยิงสกรูแผ่น ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหรือว่าแผ่นผนังเบาหรือแผ่นยิปซัมก็ตามนะก็แนะนำว่าให้ใช้หัวสำหรับยิงแผ่นแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้การยิงของเราอ่ะมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็คือบางคนอ่ะเพิ่งทำงานครั้งแรกเนาะเราไปใช้หัวแบบธรรมดานะครับแบบพวกอย่างนี้นะเวลายิงอ่ะบางทีมันกดเกินนะครับมันทำให้แผ่นทะลุนะครับหรือว่าแผ่นแตกตัวนี้จะช่วยลดอาการแผ่นแตกได้แล้วก็ตัวสว่านไฟฟ้านะครับหรือว่าไขควงคลัชนะครับพวกนี้มันจะมีคลัชนะให้เราเลือกปรับคลัชให้เหมาะสมนะครับกับแรงตึงของตัวสกรูนะครับเวลาเรายิงไปเนี่ยนะครับสกรูมันจะล็อกนะเห็นไหม อันนี้คือล็อกหัวไม่ให้ขยับเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราปรับคลัตช์สูงขึ้นนะครับเวลาเรายิงแผ่นเข้าไปเนี่ยบางทีมันจะขันเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรปรับคลัตช์ให้เหมาะสมกับการยิงนะครับแล้วก็ลองใช้หัวแบบนี้จะช่วยให้ยิงแผ่นได้ง่ายขึ้น
สำหรับแผ่นยิปซัมนะครับเราจะไม่ยิงไปตรงมุมตรงนี้นะเพราะจะทำให้แผ่นยิปซัมแตกนะเราก็จะเว้นลงมาสักประมาณ1นิ้วนะครับถึง2นิ้วก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยยิงไปประมาณนี้ นี่จะวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับคือผนังภายนอก ที่โดนแดดตอนนี้นะครับอุณหภูมิสะสมอยู่ที่ประมาณแบบ51องศาเวลาเดียวกันนะครับวัดผนังในบ้านนะครับที่ใส่ฉนวนและใส่ฝ้าแล้วนะครับอุณหภูมิก็จะหายไป10องศาอันเนี้ยจะวัดเมทัลชีทให้ดูนะครับตอนนี้เมทัลชีทก็51องศานะความร้อนเนี่ยมันแผ่จากด้านบนลงมาความร้อนที่เกิดขึ้นในห้องตอนนี้เนื่องจากยังไม่ได้ใส่ฝ้าแล้วก็ฉนวนหลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นผนังฝั่งที่โดนแดดหรือไม่โดนแดดเนี่ยจะมีอุณหภูมิ41องศาเท่ากันครับซึ่งหมายความว่าฉนวน rockwool สามารถกันความร้อนได้เท่ากับผนังไม่โดนแดดเลยครับแต่เดี๋ยวจะวัดบ้านหลังนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ติดฉนวน rockwool เต็มระบบแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนที่โดนแดดเนี่ยร้อน50องศาเท่ากันส่วนในบ้านนะครับติดฝ้าติดฉนวนเต็มทั้งหลังเลยนะครับ วัดให้ดูนะครับอันนี้จะเหลือแบบแค่36องศานะนี่ไม่ได้เปิดแอร์นะวัดที่เพดานให้ดูนะอันนี้ก็36เหมือนกัน
ส่วนเรื่องของการป้องกันเสียงนะครับต้องบอกว่าตัวผนังตอนนี้สามารถป้องกันเสียงได้นะแต่ปัจจุบันนะครับเสียงยังเล็ดลอดเข้ามาทางหลังคานะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ใส่ฝ้านะพอเราใส่ฝ้าเสร็จเรียบร้อยเอาฉนวนวางบนฝ้าเต็มระบบนะครับห้องก็จะสามารถป้องกันเสียงได้
แล้วเดี๋ยวตอนที่ใส่ฉนวนหลังคาผมจะทดสอบเรื่องเสียงให้ฟังอีกทีนะครับวันนี้ติดแผ่นเสร็จเรียบร้อยครับสัปดาห์หน้าเรามาดูวิธีการโป๊แผ่นยิปซัมกันนะครับ
และสำหรับงานผนังยิปซัมภายในบ้านรวมถึงการติดฉนวนกันความร้อนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูงบประมาณของวันนี้กันดีกว่าครับ
ในซีรีส์นี้ผมจะสรุปค่าใช้จ่ายตั้งแต่ต้นให้ทุกรอบเลยนะครับเริ่มต้นการสร้างบ้านโดยการทำตอม่อ12 ลูกใช้เงินไปทั้งสิ้น 1,220 บาทโครงตัวนี้เป็นโครงสำเร็จรูปครับผมซื้อมาจากช่างโจ๊กลำปางเป็นโครงทรงกล่องนะครับ1ชุดราคา 33,000 บาทพร้อมส่ง2ชุดราคา 66,000 บาทครับสำหรับงานพื้นทั้งหมดมีค่าใช้จ่าย 4,580 บาท งานตรงนี้รวมแผ่นพื้นและโครงเหล็กที่เราเชื่อมตรงกลางไปแล้วนะครับ งานโครงหลังคาทั้งหมดซื้อวัสดุเป็นเงินทั้งสิ้น 5,175 บาทครับ งานแผ่นหลังคาใช้เงินไป 6,663 บาท โครงผนังและผนังภายนอกเราใช้เงินไป 6,304 บาทครับ ฉนวนที่ผมใช้จะเป็นของ ROCKWOOL ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Safe and Silent แพ็คหนึ่งเนี่ยประมาณ 500 กว่าบาทครับ จะบรรจุอยู่ข้างใน 6 แผ่น แผ่นหนึ่งราคาประมาณ 92 บาทครับ ผมใช้ 48 แผ่น เฉพาะค่าฉนวนส่วนนี้ผมใช้เงินไป 4,416 บาทครับ แผ่นยิปซัม1แผ่นราคา 99 บาท ใช้ทั้งหมด 20 แผ่นเป็นเงิน 1,980 บาท ผนังยิปซัมภายในพร้อมกับฉนวน rockwool ใช้เงินไป 6,396 บาทครับ และค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้านตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้เป็นเงิน 16,338 บาทครับ และนับจากวันแรกจนถึงตอนนี้เราใช้เวลาทำงานกันมาประมาณ 17 วันสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าการทำผนังเบาแล้วใส่โครงคร่าวแล้วใส่ฉนวนข้างในแบบนี้ ราคาจะตกตารางเมตรเท่าไหร่ ผมคิดผนังแบบ 2 ด้านพร้อมโครงคร่าวและฉนวนให้เลยนะครับ ราคาตกตารางเมตรละ 272 บาท อันนี้ผมคิดแบบภายนอกใช้ผนังไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกั้นห้องภายในราคาก็จะถูกลงอีกครับ และถ้าเราเทียบกับผนัง isowall ขนาด 3 นิ้ว ราคาตกตารางเมตรละ 750 บาทครับ ซึ่งแบบนั้นเพื่อนๆจะติดตั้งได้เร็วกว่า เพราะเพื่อนๆไม่ต้องทำโครงและใส่ฉนวน แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่แพงกว่าถึงเกือบ 3 เท่าครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ผนัง EPS foam หรือ PU foam ขนาด 2 นิ้ว ราคาก็จะเหลือตารางเมตรละ 630 บาท แต่ก็คงยังแพงกว่าวิธีที่ผมทำอยู่ดี ตรงนี้ผมเปรียบเทียบส่วนของราคาให้ฟังเพื่อนๆลองตัดสินใจดูเองนะครับ
สำหรับการทำผนังบ้านน็อคดาวน์นะครับจริงๆเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องใช้วัสดุหรืออุปกรณ์แบบเดียวกับผมก็ได้นะครับยังมีวัสดุแบบอื่นให้เลือกใช้อีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าผนังแบบนี้ถ้าเรามาใช้พวก isowall หรือผนังปิงปอง หรือผนัง EPS foam หรือผนัง PU foam ราคาจะถูกหรือจะแพงกว่า จากที่ผมลองคำนวณดูนะวิธีการที่เราทำวันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดและมีประสิทธิภาพในการกันความร้อนได้เหมือนกันครับและราคาที่สรุปให้ฟังวันนี้นะครับจะเป็นราคาหน้างานจริงนะที่เราทำโครงสร้างเสร็จแล้วทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับแต่ขึ้นห้องแค่ส่วนฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอีกคลิปวิดีโอนะครับแยกสำหรับการรวมราคานะครับบ้านน็อคดาวน์หลังเดียวไว้เพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อใครซื้อแบบหลังเดียวขนาด 3x6 จะได้สามารถประเมินราคาตัวเองได้ครับข้อดีของวิธีการทำงานวันนี้นะครับจริงๆมันประหยัดกว่าในการใช้ผนังประเภทอื่นเนาะแต่ขั้นตอนการทำงานเนี่ยอาจจะวุ่นวายซับซ้อนกว่าหรือมีหลายขั้นตอนนะครับลองตัดสินใจดูเองนะครับและขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe หรือไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon Egg ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากจะชมหน้างานจริงว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะครับฝากไปติดตามนะครับในช่องโบเวอร์ทำเองได้ไม่เวอร์นะครับน้องสาวผมจะไลฟ์สดทุกครั้งที่ทำหน้างานจริงครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย